อยากได้อยู่เฮ็ดจังได
เออ ทองคำกับบ่ไหว
เออ แล้วว่ามีแต่เงินภาษีเฮา
อืม
สร้างหนี้สร้างสินกันทั่ว
แม่น
เขาบ่ได้ก็สร้างหนี้กับเขากันเนี่ยพี่ก้อย
ฮะ
เขาผู้บ่ได้เงินมันจะใส่หนี้เขากัน
กะหั่นละเบือ
โอ้
มีแต่เป็นหนี้ยังวะ
ช่วยกันช่วยกัน
เกี่ยวแทนเพิ่นละบัดนี้
คนลงไปเอาน้ำกินน้ำเย็นบ่ได้เพิ่นว่า
เอาน้ำเย็นเอากินน้ำเย็นบ่ได้เพิ่น
เมื่อวาน กินแล้วเพิ่นเป็นหวัด
อ๋อลมพันหัวน่ะ
โอ้ยลมมาแล้วลมมาแล้วมีแห้งแล้ว
ได้แต่ผู้อายเพิ่น
จะขึ้นไปเบิ่งควายบ่ โอ้ขนาดนี้แหละ11 โมงเนี่ย10 โมง 11 โมงเนี่ยเนาะยายเนาะช่วงนี้เนาะ คนอึดไม่อึดก็ต้องดูช่วงนี้แหละ10 11นี่มันบ่รอดมันตอนนี้แหละบ่รอด โอ้
11แล้วจนบ่ายก็อยู่จนฮอด4 โมง4 โมงเกือบครึ่งเมื่อวาน
บ่ายแบบใครแน่ปะมันห่มไปข้างหน้าได้ยายเอ้ย บ่ายได้อันนี้มันแดดไปตั้ง โอ้ย
รักแร้ แดดคือกัน
เออ
แดดนี่นะ
จนค่ำ
แดดกันจน
ตะเว้นอยากไว
ไม่มอดจนบ่อยากลงตอนเที่ยงแล้วเหรอ
ไปบ่สู้
ครบหมดบัดนี้ สิเล่นรับลี่ไต้ทะพะห่มบ่ได้พรมแดดเที่ยงนี่เนาะ
ยาลูกก็ตามเลย อืม
ฆ่าเชื้อโรคไป
จะดัง จะนั่งกับจะนั่ง
มันสิมีเสื้อโรคอย่าบอกแม่เฮาฆ่าหาเจ้าของเลยคู่มือนี่ นี่เด้อเหี่ยวใส่ผ้าห่มแล้วนี่เด้อ
พอห่มเขา ห่มเขา
เศร้าเศร้าเศร้าเบิ่งค่ะตาครับ ตาครับผ้าห่ม <laughs> มีหมดเด้อพี่น้องเอ้ย
น้องใครวะ
พญาเพิ่นเหี่ยวใส่ผ้าห่มหั่น
ผู้บ่าวเพิ่นพอดี
ทำงานจานพะโล้
บ่าวซ้ำน้อย
หิวน้ำมากินเลยเด้อ
สะออนแดดเอาผ้าห่มมาตากพี่น้องเอ้ยเพิ่นเหี่ยวใส่ที่นอน
หิวน้ำไปเลยเฮา เจ้าขวดน้ำมันน่ะ
และเฮ็ดฟอร์ม
แล้วทางนี้ก่อนเด้อจังไปซอยทางพุ่นเด้อ
พอแดดล่ะคือกระดอกกระเดียแดดนี่ล่ะ
จักโมงแล้วครู
โอ้ยมันนี่
ครูกี่โมงแล้วครู
นะ
ทำไมแดดจังๆเลยนี้
กะย้อนมีผู้เตะตากผ้าห่มเหี่ยวนี่ก็มีนี่แล้ว
ตากผ้าห่มเหี่ยวนี่แหละเนาะมันจังแดดแห้งเนาะ
โอ้
แทนที่สิฝนตกก็แดดแห้งกูเข้าอีกบาท
บนค่ะมีการเมื่อเอาผ้าห่มกันได้ ตากก้อนไปพ่นเหี่ยวใส่ผ้าห่ม
เฮ็ด
ผู้บ่าวได้นี่
ผู้บ่าวเหี่ยวใส่ผ้าห่ม
บ่าวด้วยค่ะ
เออผู้บ่าวเหี่ยวใส่ผ้าห่ม
เออ
นอนฟันนอนฟันเหี่ยวตรงนี้เทาะไปเหี่ยวเลย <laughs> ขนาด
ดูตาห้ามเด้อไปมือชีกระสอบเด้อ
อืม
เขาเก็บให้เลย
บ่มันอาหันไหน อีพ่อให้
หาคนเพิ่มให้ติดจอบเด้อมืออื่นเด้อ
บ่นับบ่นับ ให้ดูก่อน โอ้มันยืนข้างล่างอยู่ไกลยัง
เอาว่าพะอุ้ยอย่าว่ากินหวานได้นอนทาอยู่ได้ข้างหลังผมได้เบิ้งได้
โอ้ยล่มคือ
ข้างหลังเจ้าหัน
นอนท่าอยู่ปะ
เออ
กินน้ำก่อนก็พัก กินน้ำก่อนปะอยู่ทางใดน้ำ
กันนั่งหันแล้วนั่งใต้ผ้าห่มมาแล้ว
เออเงียวเลย
นั่งใต้ผ้าห่มมาเลย
รถเมีย เงียบไปรถเมีย มาโดนเป็นหมด
ใส่ตู้เลยจ้า
ไป
ทางผ้าห่มพุ่นละ
จ้า
ปั่นขนาดจังว่าเป็นขนาดค่ะเข้าเป็นขนาดเป็นอีหลี เข้า
ไอ้ว่าเปิดให้ฟังเมื่อวาน
ลูกกันนี่เรื่องอะไรกระเป๋ามันจะเปิด
อย่าตีลังกาเด้อตีลังกาก็เห็นในโทรศัพท์เด้อ อย่าให้มันว่ากระติกเขียวทับได้ เป็นข้าวอีกเลย <laughs> เออ
ไปอยู่ห้องพุ่นนะพวกไม้พุ่นนะ
กระติกกับบักใหญ่ค่ะกระติกก็เด้
พอจะได้รุ่นนี้เลย
แซ่หัดคนพุ่นเนาะ
แซ่หมูเลยเป็นโตเลย
อย่ามันบ่ทนบ่อยู่ความเย็นนี่นะ เร่ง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 แต่กาเหลือให้เดียวเพื่อให้สุดท้ายนะคะเร่ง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 
ให้เดียวแบบคือข้าวเหนียวได้
เออ
ข้าวเจ้าบัวบ้านยังบ่เลยเขาได้
เออ เจ้าของสิเก็บตกเองเราวะ
นั่นแหละมีเวลาก็เอาให้เพิ่นเลย
เราว่าสิเก็บตกเองเราวะ
มีเวลาก็เอาให้ทำมันเร็วท่าน ที่พ่ออาบอกครับมันได้ผู้นึงคักนาดว่าดิ
จะได้ผู้นึงแล้วเลย
เจ้าสิได้
เรามักเนี่ยนะคือมักเฮ็ดแท้ไป
เจ้าคือบ่ลงมาบ่ว่านี่
เออ มักเว้าไปเฮ็ด ได้คือว่า
เจ้าลงมาจักก็แล้วแล้วบ่จักบ่ว่าเนี่ย
บ่ต้อง แค่บ่ต้องเรือที่
บ่แม่นเขาสิลอย บ่แม่นสิลอยปลาในสระบ่ฮะ
โบการเขียน
ไผการเขียดตีหนึ่งตีสอง
จังเรื่องจ้า
อู้หมอดังผมเมียวเมียวเมียเจ้าครุ
อัน เรียกที่ไหนล่ะ
นั่ง
ก็ดัง
จังแล้วคันผู้ใดเห็นไปขายปลาที่ทั้งบ้านก็แสดงว่าผู้นั้นเลย
เทียบล้านี่
เทียบอ่ะ
โอ้ปลากู
เทียบก็เห็นแต่ในนุ่มแล้วไปขาย
แล้วใครเครียดยัง
เจ็ดโมงเจ็ดยังไม่รู้เลย
แม่นกับจักเสร็จไพ่การซะ
คนบ่ตกหัวอย่างออก
บอกโอ้ต้องการ
ดังสิ เห็นอยู่ด้วย ตีหนึ่งตีสอง
ว่า
ที่เราชอบตัวแกนี่เมื่อยืนโลน แต่คนเรียกคือยืดเหรอ ตา ทุกนี่คือตอนมาฆ่ากับเธอนะเดี๋ยวนี้
พอดีแรงงานลอยกระทงก็ไปก้านอยู่ห้วยสะเพอพุ่น
มักกลางอะไรบอก
เออมันแจ้งเด้มันคักเลย
อ๋อไปอะไรตามเม็ดเลยเนาะปลา
เออ
เออใช่
บ่เพิ่งตื่นบ่นางนี่เนาะเพิ่งหูเมื่อบ่นี่
มันเยอะ ไปก็เพราะที มันกระโดดก็ไปเดินเรื่องนี้
เร่งเร่งเร่งพ่อใหญ่นมบูดเร่งเร่งเร่ง
พอจะมาก็เดินเรื่องมึงพอแพ้ก็เดินเรื่องก็ไปอย่างนี้
ดังนี้ก็ไปดัง
เออ กับตัวระยะก็เนาะ ไปได้ผล
ไปจัดการนี้
เออไปจัดการนี้ที่เราเข้า
ไปเอกสาร
เข้าล่มค่ะพี่น้องเบิ่งนะ
ห้องยอกห้องยา
ดังนี้ก็ไป
แต่กาเกี่ยวง่ายอยู่ค่ะมันลงไปทางหน้าเดียว
เออ ไปด้านไหนล่ะบักเอกคือเรียกเรามีคือเขาบอกสิล่ะ เออเขาไปเดินเรื่องนี้
แม่นบ่
บอกมันไปเพราะไหนก็ไป
บ่กล้าไปบ่
ฮะ
บ่เองบ่กล้าไปหั่น
มันไม่กล้าไปมันไปมันมีเมียไป นั่นเปิดโรงพยาบาลอะไร
ไปมีผู้เว้านำเนาะ ว่าเพื่อนกันเนี่ยเฮ็ดงานนี่
เฮ็ดงานก็ล่าเลยไง
ว้าว
ล่าประเทศของคุณเรื่องนี้
ผู้เว้านำเว้าจานำเนาะ
เอาบักกะไป
ใกล้สิแล้วแล้วนะคะใกล้สิแล้วแล้ว
ไปแล้วแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไปกินแล้วไปกิน
ผู้ แม่อยู่ดอกผู้เว้า มันสิแล้วอยู่ผู้เว้า ผู้เฮ็ดอยู่ที่บ้าน
<laughs> เจ้าอย่าจมพ่อใหญ่นมบูด อย่าจมเจ้าพ่อใหญ่พ่อใหญ่
มีหน้าที่เฮ็ดก็เฮ็ดบ่
มีหน้าที่เฮ็ดละเฮ็ด
ผู้เฒ่าให้มักต้มนะผู้เฒ่า
เออเจ้าก็ไม่ได้ลุกหุงข้าวคือผัวคอยละว่าแต่ตี 3
ลูกคือกันได้เลยคือ
<laughs> ลุกกินนมบ่ลุกเฮ็ดหยังเว้าจับเจือ
ต้นมา ลูกกินกาแฟ
บ่ เดี๋ยวว่าลุกกินนมในตู้เย็น
ลูกกินกาแฟ
กินกาแฟแล้วก็ ลบมานอนต่อ
กินกาแฟก็ไปหดสวนข่อยแล้วบาดนี่
โอ้หดสูตรตี 2ตี 3แม่นบ่
เออ
ว่าแม่นมีเก๊กบ่พ่อใหญ่นี่ก็ดี
เอาขยะพร้อมเลย เอาขยะเลย
หัวคนหาแสลงตีสี่คน
นี่เห็นบ่
อยาก
<laughs> อ๋อลึกแต่แม่นความนอนบ่หลับเนาะเฮาแล้วไปอยากนอนข่อย
ไปแต่บ้านที่ดักไปเลย
โอ้ยข่อยจมนานแจ้งแท้นานแจ้งแท้ข่อย
เออ
ข่อยอยากบ่อยาก
อ๋อเมื่อคืนนี่คือทุ่มนึงหรอ ตาเบี้ยเมื่อใจเบี้ยตกร่าง
นอนบ่หลับเหรอ
เออ
นอนบ่ค่อยหลับอยากให้มันแจ้งไว
อยากไปเฮ็ดงานเนาะ
อยากไปเฮ็ดงาน คนขยันเลย
ๆจะจมนานแจ้ง มันนอนบ่หลับ อีเนยมันปตีนฟาดดุหลาย ฟาดบ่พอเอามือเฮ็ดคือนักมวยนี่ มันเฮ็ดอีหยังมันละมือบ่เนยนี่บ่
ก็ได้เวงเลยก็ได้ภาคเครื่องก็เป็นยังไง ว่าสิเฮ็ดเช้าหรือว่าสิถามแล้วแล้วเอาเขาไปช่องกระสอบไปขายเขา ไปขายแล้วเป็นยังไง
ขายหาไม่ได้สี
ไปซื้อเขาเอาพ่ออยู่ปากทาง
เฮือนสุดเนาะ
ตะหมูแหละ
หน้าเฮือนเขาก็ขายตะหมูนี่
แล้วพาหาเงินไปเลยเอาเงินอยู่เลย
ขานหนา
สองสอบ
หมูเลย ใช้สีเขา
เอาแล้วไปขาย ย่านขายเขาเจ้า
มีข้าวเจ้าพวกมันมีข้าวเจ้านะ
เขาอีแตนไปขายเนี่ยเขาไงนี่
เขาไม่มีข้าวเจ้าไหน
เขายังบ่จักเลยแต่ละลักเขาอีแตนบ่จักอีแตนไปเฮ็ดงานแล้วอีแตนไปเที่ยวเขาเลย
นี่แต่ข้าวเหนียวไหน
ตอนค่อยสิออกมาหาเจ้า